กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูเกม portal Gamer กันด้วยนะเนาะ ก็ผ่านวาเลนไทน์ไปแล้วเนาะถ้าเกิดใครชอบกันก็ให้ใจกันเนาะเลือดเน็ต เพื่อนตรงมาทำหอกอะไรเนี่ย อันนี้เป็นเพื่อนผมแต่ไม่ใช่เพื่อนดีๆนะพี่เขามาเล่นด้วยกันเลยจะเอามาเป็นหนูทดลองคือวันนี้ผมจะมา รีวิวสิ่งที่สามารถสร้างความรุนแรงและความอันตรายที่ทำให้เขาคอมดับได้ในทันทีนะใครก็อยากรู้มั้งเนาะ ใครก็อยากรู้ไอ้นายไม่ต้องอวดของเลย <laughs> อวดของเก่งนะเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดใครจะสร้างตามก็สร้างตามได้เลยงั้นก็ไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับ อย่างแรกเราต้องวางแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นบล็อกนี้ เดี๋ยวไปหนึ่ง วันนี้ใช่ไหมต้องปรับติ๊กอาชบล็อกออกด้วยนะกดตรงนี้ กดอันนี้วาง2รอบนะครับ แล้วก็วางบล็อกด้านล่างแล้วก็ลบบล็อกด้านบนดูนะว่าติดไหมแล้วก็วางนี้แล้วทำการปรับ pressure block เลยนะครับ อันนี้ก็ปรับอันนี้นะคือถ้าใครไม่มีตลับเมตรก็ไม่ต้องทำก็ได้ถ้าใครมีตลับเมตรแบบเนี้ย ถ้าเกิดใครไม่มีตลับเมตรก็วางแบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใครมีตลับเมตรอ้อยแบบลิ้นพันถ้าใครมีตลับเมตรก็ ดึงลงมาด้านล่างชั้นหนึ่งแล้วก็เลื่อนมาให้แม็กเลยนะครับ พอดีมันเอาไว้กันมันหลุด แล้วก็วางอันนี้ต่อขึ้นมา15บล็อกนะเพื่อจะได้ผลที่ดี ดีจริง ปรับ pressure block ด้วยนะครับอย่าลืม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15บล็อกนะครับให้ต่อขึ้นมา15บล็อกเลย อาจจะ มันต่อขึ้นมา15บล็อกนะครับ พอต่อขึ้นมาครบ4มุมแต่ว่าในตรงขั้นตอนนี้จะใช้บล็อกเยอะหน่อยแล้วเพื่อนเอ๋ยอ๋อ please no โอ้ เพื่อน ออกไปซะ เย่ ขอบคุณเพื่อน โอเคมาเนอะมีคนโทรมาเงยเพื่อน
อันนี้ฟุกเหรอ
ไอ้เหลว ไอ้ยังเจ กูไม่ได้ไปโรงเรียนเอ็ดดี้
ตู้อัดคลิปอยู่
กูก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
XD โนคำหยาบอยู่นั้น
โอเค fuck
จะบอกเลย
ไม่
you
ไม่ไอ้สัตว์
แบม
fuck you
แบมดูแบม
Where are you
Where are you to เรียกเขาปิดไม
fuck you
แหน่
ค์นะจ๊ะเร่ง โอเคนะพวกกี้ก็แค่เพื่อนหมวยเฉยนะก็เดี๋ยวเราต่อนะคือตรงเนี้ยคือสร้างเป็นชั้นหนึ่งด้านล่างเมื่อกี้ใครดูอยู่ด้วยคุยกับเพื่อนนะก็เดี๋ยวจะมือสองคนนั้นมีคนชื่อกิวกับฟิว มาอันนี้เป็นแค่อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ คือเมื่อก่อนอ่ะ ผมพัฒนามาไกลมากเลยงูกะเนี่ยคือเมื่อก่อนมันก็แบบเป็นสิ่งโง่ๆที่ผมสร้างขึ้นมา แบบตอนแรกผมคิดว่าเอาสนุกสนุกอะนึกว่าจะสร้างขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าคิดไปไปมามันคืออาวุธทำลายล้างดีๆนี่เอง นี่นะครับทุกคนจากนั้นทำการ วางนี่ไว้ด้านบนนะครับจะวางตรงไหนก็ได้ วางที่นั่งไว้หนึ่งอันแล้วก็วางปรับปุ่มตรงนี้ให้กลายเป็นตัว R ปึ๊บนี่ จากนั้นให้ทุกคนกดนั่งนะครับทำการกดปล่อยแล้วทุกคนจะรู้สึกแหลกตึ๊บนิดนึงแล้วทุกคนก็จะค้างสักแป๊บหนึ่ง จากนั้นให้เรายิงไปที่เป้าหมายนะครับเป็นการล็อกเป้าหมายชัวร์ๆแล้วก็กด F นะครับ แล้วให้เรากระโดดจากเก้าอี้ด่วนๆแล้วก็รีบลบเลยครับ เรียบร้อยดับอนาถ ถ้าใครอยากรู้อะไรแค่ไหนก็เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูให้แล้วกัน ก็คงรู้นะคะมัน ปฏิกิริยามันช่างร้ายแรง สงสารเพื่อนวะลบไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ตัวเป็นการเร่งปฏิกิริยาเรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่ เก็ตเลขละสิ จีจี ก็อันนี้มันทำคลิปเลยเปื่อยเฉยแค่มาแนะนำไอ้อาวุธทำลายล้างนะครับก็ส่วนคืออันนี้ผมคิดเองเลยเป็นอาวุธทำลายล้างเมื่อก่อนผมก็ทำแบบเลยอะเนี่ยวางขึ้นมาสองชั้นอะ เมื่อก่อนคือผมตอนแรกคือผมไม่ได้กะจะทำอาวุธทำลายล้างแบบนี้หรอก ผมทำแบบเนี้ย เดี๋ยวไปแล้ว แบบเนี้ยแล้ว พอผมกดปล่อยใช่ไหมมันก็ไม่ได้แหลกอะไรแต่พอผมทำอันนี้ปุ๊บผมคิดว่ามันทำไมมันถึงแบบนี้ผมก็เลยแบบลองทดลองไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆจนมันกลายเป็นอาวุธทำลายล้างชิ้นนั้นนะถ้าใครจะก๊อปก็โอเคเลยก๊อปเลย เอาไปเกรียนเพื่อนก็ได้นะ โอเคก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบุยอย่าลืมไปติดตามกันเก็บพะโทกันด้วยล่ะบาย